มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เอ พี Honda ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถจักรยานยนต์ไทยอีกครั้งด้วยการเปิดตัว All New Honda Scoopy รถแฟชั่น เอ ที โมเดลใหม่ล่าสุด พัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ FunDistrict มันให้สุดเวย์ผสานความสมบูรณ์แบบของดีไซน์ใหม่สไตล์โมเดิร์นและเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่อย่างลงตัว โดย Honda Scoopy i มีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็ว มียอดจำหน่ายสะสมจนถึงปัจจุบันสูงถึง สองจุดสี่ ล้านคัน และยังคงเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นไทยที่ชื่นชอบรถที่มีสไตล์อีกด้วยอมิตาทาทายังสวมบทผู้ช่วยเชฟให้กับเชฟสเตฟานไลเนอร์หัวหน้าพ่อครัวใหญ่โรงแรมเพนนิซูล่ากรุงเทพเพื่อปรุงเมนูอาหารเพื่อสุขภาพสุดพิเศษในงานเทศกาลเฉลิมฉลองของชาวอินเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด First Diwali Festival ณ บูธ Baboonuts ลานกิจกรรม จี โฟร์ at Icon สยามแบงคอกระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นี้นะคะก็จะเป็นงานเอ่อวันปีใหม่อินเดียค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้น สาม วันนะคะ สิบสามถึงสิบห้า ค่ะ คือ Baboonuts ก็มีโอกาสได้เข้ามาจอยกับงานนี้ด้วยอะค่ะ เพื่อเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็นพวกกลุ่มแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หลักๆเลยเราก็เน้นจะกระจายเอ่อทั่วทั่วประเทศนะคะ ก็คือมีเป็นพวกกลุ่มสินค้านำเข้าอะไรต่างๆอะค่ะ แล้วก็กระจายในประเทศไทยอะค่ะ ตอนนี้ก็คือหลักๆกลุ่มสินค้าก็จะแยกออกเป็นเอ่อหลาย category นิดนึงอะค่ะ แต่หลักๆเลยก็จะเป็นกลุ่มสุขภาพทั้งหมด ก็จะมีกลุ่มถั่ว กลุ่มแป้ง กลุ่ม superfood และกลุ่มขนมที่เป็น healthy อะค่ะ จริงๆหลังจากช่วงโควิดต้องยอมรับเลยนะคะ คือสินค้าเราเป็นที่รับรู้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะเราจะมีหลากหลายอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาดูแลสุขภาพอะค่ะ อะไรที่เราทานเข้าไปคือเราต้องคำนึงดีๆอะค่ะ You are what you eat นะคะ ที่ดูเป็นกลุ่มออนไลน์นะคะ ซึ่งค่อนข้างมาแรง แล้วก็เราก็เข้าไปเต็มที่กับตรงการขายออนไลน์ เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 นะคะ baboonuts dot com หรือว่าจะเป็นทาง ไอ จี ค่ะ at sign baboonuts นะคะ